ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้มา แจ้งข่าวนะครับ ในส่วนของเจ้ากำไลนะครับ ก็ตัดสินใจแบ่งไปแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้วยราคา สองหมื่น บาทนะครับ ก็ต้องแบ่งลูกรักก่อนตอนนี้ <laughs> เพื่อเอาเงินมาทำซุ้มนะครับ เพื่อ ป้องกันให้ดีขึ้นนะครับ ก็ มีพี่ทักเข้ามาขอแบ่งเจ้ากำไลนะครับ ก็ แบ่งไปในราคา สองหมื่น บาทนะครับ ก็ใครที่ได้ลูกเจ้ากำไลก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยมากๆนะครับ อยู่กับผม ตอนนี้ก็จะเป็นไข่ที่อยู่ในตู้นะครับ อยู่ประมาณน่าจะยี่สิบฟอง นะครับ อยู่ในตู้ประมาณประมาณยี่สิบฟองได้นะครับ น่าจะยังพอเหลือ เหลือให้ทำสายนะครับผม ก็แตกออกมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับผมแข้งกำไรดีสวยนะครับ ก็ ก็จะไม่แจ้งข่าวนะครับ ก็แจ้งข่าว ส่วนณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้ที่ซุ้มนะครับ จะเหลือพ่อพันธุ์แค่ตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียวก็คือเจ้าคาปูนะครับ เจ้าคาปู ดีที่ผมเอาเจ้าคาปูเนี่ย ไปอยู่ในล็อกผสมที่ที่ปลอดภัยมากนะครับ มันเลยรอดนะครับ เจ้าคาปูแจ้งเข้ามานะครับ ทุกวันนี้นะครับ ชนะหลายอาทิตย์เลยนะพี่นะครับ ก็ผมกำลังจะเอาเขาออกมาแบบผสมแบบเยอะเลยนะครับ ดีที่ไม่ได้เอาออกมานะครับ ไม่งั้นไปเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็แน่นหนาขึ้นนะครับ แน่นหนาขึ้น นะครับ เอ่อแล้วก็ตัวเจ้ากำไรตัว ตัวที่เคยลงคลิปเมื่อกี้ก็แบ่งพี่ไปแล้วนะครับ แบ่งพี่น้องก็ไปแล้วนะครับ ก็ มาแจ้งข่าวนะครับ ในส่วนของเจ้ากำไลนะครับ ผมณตอนนี้นะครับ เราแบ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เดินทางไปที่กรุงเทพนะครับ ค่าตัวนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ผมก็ผมนำเข้ามา สามหมื่น ก็แบ่งไปนะครับ ผมยังผสมได้อีกเยอะนะครับ ผมยังผสมได้อีกเยอะนะครับ ใครที่ได้ลูกเจ้ากำไลในราคา ห้าร้อยบาท ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ก็เก็บไว้พี่นะครับ พัฒนานะครับ ในส่วนของตัวไหนแข้งกำไลนะครับ ผม ตัวไหนเก่งมากๆนะทักมาหาผมหน่อยนะ ผมจะขอแบ่งมาทำสายนะครับ ก็ เนาะทุกอย่างนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ผมไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นคนไม่ยึดติดอะไรมากมายนะครับ อ่า ถ้าคนอื่นน่าจะโวยวายมากกว่านี้ หมายถึงนะ แต่ว่าผมมันมันเราเข้าใจสัจธรรมเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็แสดงว่าเรายังป้องกันไม่ดีแล้วเราก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับผมป้องกัน มากกว่านี้นะครับผม จะไปบอกเจ้าของหมามันก็พลอยทะเลาะกันนะครับพลอยทะเลาะกันเป็น แล้วก็ นิ่งๆดีกว่า <laughs> นิ่งๆดีกว่าแล้วทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะโอเครู้ๆกันนะครับเรานิ่งนะครับแต่เราจะทำอย่างอื่นนะครับ เราไม่โวยวายไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เราจะทำอย่างอื่นนะครับ ก็ที่รู้ๆกันคนเลี้ยงไก่รู้กันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับที่ทักเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยผมก็ไม่คิดว่า เอ่อ เอฟ ซี กุดโง้งจะเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ บางครั้งที่ยังไม่เข้าไปตอบเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับต้องขอขอโทษจริงๆนะครับในช่องนะครับที่ที่บางครั้งยังไม่ได้ตอบนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับจากใจนะครับก็ เจ้ากำไลนะครับยุติการทำพ่อพันธุ์นะครับ ไว้เพียง เท่านี้นะครับผมไว้เพียงเท่านี้ก็ ทุกอย่างนะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ ทำได้แค่ทำได้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะกุดโง้งขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ